โอเค พบพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนๆเพจ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสาธารณะ นะฮะ ในที่นี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆ และทัศนียภาพของสวนสาธารณะแห่งนี้ วันนี้โชคร้ายนิดนึง ซึ่งน้ำไม่ได้เปิด ปกติที่อยู่มาหลายวันก็จะเปิดน้ำนะฮะ ก็จะมีน้ำพุขึ้นมา และอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าฝั่งตรงข้ามนั้น ตรงนู้น ก็เป็นทำเนียบของประธานาธิบดี ซึ่ง เราบุคคลธรรมดาข้างนอกคงไม่สามารถจะเข้าไปดูข้างในได้นะครับ ก็ ก็ให้เพื่อนๆดูทัศนียภาพรอบๆ และก็ผู้คน ของประเทศนี้ นะฮะ ก็เหมือนเหมือนทุกประเทศ ที่เราเคยบอกไว้ว่าข้างหลังผมที่เห็นไกลๆนั้นคืออ่า ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นมิวเซียม นะฮะ ก็ให้ดูดู ผู้คนที่นี่ผสมผสานระหว่าง ยุโรปและเอเชียนะครับ ก็ เป็นกึ่งลูกครึ่งนะฮะ หน้าตาจะขาวๆ บางคนก็ผมทองก็เป็น เป็นเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานได้กลมกลืนดี นะฮะ ก็ดูทัศนียภาพรอบๆ นะฮะ เมืองนี้เป็นเมืองที่น่าสะอาดนะฮะ เราจะไม่ค่อยเห็นขยะ ที่เมืองนี้ ก็มีช่างภาพมาคอยรับบริการถ่ายภาพ นะฮะที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ตอนคืนสถานที่นี้จะเปิดไฟค่อนข้างสว่าง ถึงสว่างมากนะฮะ ก็อย่างที่เคยไลฟ์ให้เพื่อนๆดูในคลิปที่แล้วนะฮะสำหรับบรรยากาศตอนคืนที่นี่นะฮะ ว่าเอ่อเปิดไฟค่อนข้างจะเยอะทีเดียวสว่างนะฮะ เอ่อส่วนรูปปั้นข้างหลังเท่าที่เคยดูนั่นก็คือว่าเมื่อก่อนที่นี่ ก็เป็นอาณาจักรเก่าเหมือนกันก็มีกษัตริย์เหมือนประเทศเรานั่นคือกษัตริย์องค์สุดท้าย นะฮะ ก็ นับระยะเวลาตอนนี้คริสต์ศักราชจากนั้นถึงนี้ก็หกร้อยปีมาแล้วนะฮะ ก็ปั้นเป็นอนุสาวรีย์อนุสถานไว้ นะฮะ ร่องรอยอารยธรรมที่นี่ก็เป็นเส้นทางสายไหมเส้นหนึ่งเชื่อมต่อระหว่างจีนมอสโกรัสเข้ามาไทยในกรุงรัสเซียนะครับ นะฮะ ถ้าเคยอ่านประวัติศาสตร์ของโคโปโล ก็จะรู้ดีว่าเส้นทางสายไหมนั้นเกิดที่ที่ไหนและจบที่ไหนอย่างไร ก็เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะฮะ ก็เราถ้าเราดูผิวเผินผู้คนที่นี่ก็ กึ่งกึ่งเอเชียกึ่งกึ่งยุโรปนะฮะ ก็ มีวัฒนธรรมก็กลมกลืน อยากให้เพื่อนๆชูดูเครื่องแบบการแต่งกาย นะฮะ ก็เป็น มุสลิมคันที่ที่แต่งกายน่ารักทีเดียว นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศเด็กๆชาว ประเทศนี้ให้เพื่อนๆดู นะฮะ ในวันนี้เป็นวันเป็นวัน Women Day ของที่นี่ ก็พูดได้ว่าเป็นวัน Holiday นะครับ เป็นวันหยุดหนึ่งวันก็จะเห็นผู้คนเข้ามาที่ควีนแห่งนี้ แม้จะไม่มากตานัก แต่ก็เยอะกว่าปกติ นะฮะ เพราะปกติที่นี่จะเป็นเมืองค่อนข้างจะเงียบ นะฮะ บรรยากาศลมล้อม ก็จะเป็นสวนสาธารณะเก้าอี้ สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ตามอัธยาศัย นะฮะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะน่ารัก ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวประเทศรัสเซีย ก็ลองแวะเข้ามาเมืองนี้ดู นะฮะ แล้วก็ใครอยากรู้ชื่อเมืองก็คอมเมนต์มาใต้คลิป เดี๋ยวจะส่งข้อความไปให้ เออเราไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอาจจะมีลูกค้าบางท่าน ซึ่งทำธุรกิจเดียวกับผมอาจจะรู้แหล่งที่มาของเอ่อ product ของเราอะไรประมาณนี้ก็นิดหน่อย นะฮะ secret นิดหน่อย แต่ไม่ไม่ปิดบังอะไรมากนัก โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ จากลากันด้วยบรรยากาศรอบๆเมือง นะฮะ เด็กๆสาวๆที่นี่เป็นไงมั่ง ก็ดูดู นะฮะ โอเคแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะครับ